ซึ่งเป็นเหตุการณ์หลังจากที่คุณชัชชาติได้ทำการประชุมเรื่องการบริหารจัดการและปัญหาในการปฏิบัติงานของสำนักงานเขตนะคะ โดยเป็นการร่วมวงรับประทานอาหารกลางวันกับพนักงานฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะ ห้า คนค่ะ รวมถึงหนึ่งใน ห้า คนคือผู้ที่เข้าช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนหอวังนะคะ จากเหตุการณ์ชิงทรัพย์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งในภาพรวมก็เป็นการสอบถามชีวิตความเป็นอยู่เรื่องสวัสดิการต่างๆ จนในช่วงหนึ่งระหว่างที่พูดคุยกันมีพนักงานบอกว่าไม่กล้ากินเขิน
อืมเขินคุณชัชชาติ
อืม ใช่ค่ะ คุณชัชชาติก็เลยทำการแกะซีลจานอาหารและส่งจานอาหารให้กับพนักงานทั้ง ห้า คนด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็พร้อมพูดอีกนะคะว่าไม่ต้องเขิน
ค่ะ
ผมผู้ว่ากรุงเทพไม่ใช่ดารา ทำให้บรรยากาศในการกินอาหารเป็นกันเองค่ะพี่ส้ม
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็สำหรับอาหารมื้อเที่ยงที่คุณชัชชาติล้อมวงกินมื้อเที่ยงครั้งนี้นะคะ ก็มีข้าวมันไก่ ข้าวหมูแดง บะหมี่เกี๊ยว น้ำหมูแดงค่ะ ซึ่งการมาพื้นที่สำนักงานเขตจตุจักรครั้งนี้นะคะ เป็นการสัญจรเขตที่ สาม ของคุณชัชชาติค่ะ เพื่อติดตามปัญหาหลายเรื่องในเขตนั้นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่น้ำท่วมขัง
ค่ะ
พื้นที่เสี่ยงภัยและอันตราย ปัญหาหาบเร่แผงลอย และจุดก่อสร้างขนาดใหญ่ รวมถึงพื้นที่ที่จะทำให้กลุ่มเคลื่อนเคลื่อนไหวการเมืองจัดชุมนุมสาธารณะได้ รวมถึงประเด็นการจัดเก็บภาษีในเขตจตุจักรและปัญหาจัดเก็บขยะอีกด้วยค่ะ